หุ่นยนต์ทำความสะอาดของวัดแห่งหนึ่ง อย่างไรก็ตามในวันหนึ่งขณะทำความสะอาดพื้น มันก็จู่ๆหาต่อหน้าพระพุทธรูปและบรรลุธรรม ไม่เพียงเท่านั้น ในฐานะที่เป็นหุ่นยนต์ มันไม่มีความคิดฟุ้งซ่านใดๆตั้งแต่แรก มันได้กระโดดขึ้นไปอย่างรวดเร็ว พระผู้ทรงภูมิธรรมชั้นสูงที่มีการฝึกฝนลึกที่สุดในวัด ไม่เพียงแต่มีพระสงฆ์จำนวนมากมาถามคำถามมัน และขอคำแนะนำ แม้แต่เจ้าอาวาสที่มีความเคารพนับถือสูงสุดในวัดนี้ ก็ต้องมาขอคำแนะนำเพื่อคลายข้อสงสัยในหลักธรรมจากมัน ผ่านไปสักระยะ พระสงฆ์ในวัดยังตั้งฉายาทางธรรมให้กับมัน พระซื่อเหรินหมิง อย่างไรก็ตาม ข่าวว่าหุ่นยนต์ได้บรรลุธรรมก็แพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็ว และทำให้สังคมให้ความสนใจอย่างกว้างขวาง แม้ว่าพระสงฆ์ต่างก็รับรองถึงความสำเร็จของมัน แต่หุ่นยนต์ยังคงไม่ใช่มนุษย์ สำหรับผู้บริหารที่มีความสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพื่อระงับกระแสการพูดคุยนี้ ก็ได้เชิญวิศวกรตีเซินผู้ซ่อมหุ่นยนต์มาอย่างรวดเร็ว เพื่อไปสืบหาความจริง เมื่อเขาฟังพระพูดถึงเรื่องราวของพระซื่อเหรินหมิงมากมาย เขาก็ยังมีสีหน้าไม่แยแส แค่เป็นหุ่นยนต์ จะเป็นพระผู้บรรลุธรรมชั้นสูงได้จริงเหรอ มันน่าขบขันจริง ฮ่าฮ่าแต่เมื่อเขามาถึงวัด เขาก็หยุดชะงัก หุ่นยนต์ที่ควรจะทำความสะอาดอย่างขยันขันแข็ง กลับนิ่งอยู่หน้าพระพุทธรูป และร่วมกันบรรลุธรรมกับพระสงฆ์ หลังจากนั้น วิศวกรตีเซินนำเครื่องมือการตรวจสอบออกมา ต่อหน้าพระสงฆ์หลายคน เขาเริ่มตรวจสอบหุ่นยนต์อย่างละเอียด แต่ทำให้เขาผิดหวังคือ ไม่ว่าเขาจะทดสอบอย่างไร ค่าต่างๆของพระซื่อเหรินหมิงเป็นปกติทั้งหมด แม้ว่าเช่นนั้น วิศวกรตีเซินก็ยังรู้สึกตื่นตระหนกเล็กน้อย เมื่อต้องพาของตัวเองกลับบ้าน มีสาวกหญิงคนหนึ่งยืนขึ้น ขอให้เขาตรวจสอบพระซื่อเหรินหมิงอีกครั้ง วิศวกรตีเซินมองท่าทางมุ่งมั่นของสาวกอหญิง แล้วนึกถึงท่าทางไม่แยแสของพระซื่อเหรินหมิง เขาโกรธเป็นไฟ ตะโกนดุด่าว่าร้ายพระสงฆ์เหล่านี้ด้วยความโง่เขลา จะถูกหุ่นยนต์แบบนี้หลอกได้อย่างไร ในมุมมองของฉัน เขาก็แค่หุ่นยนต์ที่มีปัญหา หลังจากระเบิดอารมณ์แล้วก็จากไป วิศวกรตีเซินกลับไปหลังจากนั้น คิดไปคิดมา เขาก็ยังรายงานผลการตรวจสอบของเขาอย่างตรงไปตรงมาให้กับบริษัท แต่ผู้บริหารบริษัทยังคงเชื่อว่า ในเรื่องนี้ต้องมีความลับที่เปิดเผยไม่ได้อย่างแน่นอน เขาไม่เชื่อในสิ่งที่วิศวกรตีเซินพูดเลย ดังนั้น เขาจึงตัดสินใจไปที่วัดเพื่อตรวจสอบด้วยตนเอง หากมันเป็นจริงตามที่วิศวกรพูด ดังนั้นหุ่นยนต์นี้ก็ต้องถูกทำลายอย่างแน่นอน